นะครับผมดาวเด่นพีเคแสนชัยไม่ได้ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ฉลามขาว
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนเกือบสองเดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
พีเค
อยู่ที่เดิมมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมตอนนี้
เยอะเลยครับช่วยๆกัน
เพื่ออ่าพี่ในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสาม
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเกียรติศักดิ์เนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าใน
วันนี้มาเจอเกียรติศักดิ์วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธทุกเบนยอล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชาละวัน ยกขาวสัญชัย
เป็นไงบ้างเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้นต่อยร้อยสามห้าไปไปแทน
ร้อยสามว่าอ๋อปล่อยไปต่อยวันนี้ต่อยเวทที่
ร้อยยี่ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เออพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอชิงแชมป์ว่างด้วยเนาะคิดว่าจะเอาเข็มขัดกลับบ้านไหม
เอาเป็นไงครับ
มั่นใจเลยคุมมากี่กิโล
เออสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เยอะอยู่ครับ
ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ฝากคนโคราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีมาครับ